ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูอาหารว่างนะคะก็คือทำน้ำตาลเชื่อมค่ะ งั้นเรามารู้จักส่วนผสมของตาลเชื่อมก่อนนะคะอันดับแรกก็คือมีน้ำตาลทรายค่ะ ลูกตาลที่เราหั่นชิ้นเล็กๆมาแล้วนะคะ เกลือป่นนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ งั้นเรามาทำตาลเชื่อมพร้อมๆกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ อันดับแรกนะคะเราตั้งไฟก่อนนะคะจุดไฟ ตั้งกระทะนะคะ นะคะ อันดับแรกนะคะเรา ใส่น้ำก่อนนะคะน้ำเปล่า สัก หนึ่ง นาที โอเคค่ะ ที่สองแล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ ไฟแรงเกินไปแล้วก็เบาลงนะคะ คนให้เข้ากันนะคะให้พอดี ให้น้ำตาลสลายให้หมดก่อน ส่วนที่3ก็คือใส่น้ำ เกลือป่นนิดนึงนะคะ ให้มีรสชาติกลมกล่อม อย่าใส่เกินนะคะเดี๋ยวเค็มกินไม่ได้อีก นี่นะคะง่ายๆค่ะในเวลาเราหิว ของหวานก็เอาน้ำตาลลูกตาลนี่มาทำกันง่ายๆแบบนี้มากินในครอบครัวกันนะคะ อันนี้นะคะ เรา ดูว่าถ้าน้ำตาลละลายให้หมดแล้วเนี่ยเราดูว่าสังเกตว่า เป็นน้ำเชื่อมแล้วก็มันจะใกล้จะเสร็จแล้วก็เราก็นำ ลูกตาลนะคะ มาใส่ ที่เราหั่นชิ้นเป็นเล็กๆแล้วก็มาใส่กัน เดือดอีกสักนึงแล้วก็เราจะมาตักใส่ถ้วยได้เลยนะคะ ง่ายๆแค่นี้ค่ะ อันนี้ก็ใกล้ๆจะสุกแล้วนะคะ น้ำตาลก็ละลายหมดแล้ว ก็เสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สนะคะ ตักขึ้นใส่ในชามค่ะ การเชื่อม ค่ะเสร็จแล้วค่ะเมนูอาหารว่างค่ะเฉพาะครอบครัวค่ะ อร่อยค่ะ